สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมขอฝากรายการมวยนะครับ นัดยิ่งใหญ่ ศึกมวยไทยฮิปปี้ไฟท์เบิกฟ้าเมืองขนอมนะครับ ในวันที่ 17 กันยายน 2565 ครับ ที่หาดหน้าด่านนะครับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งรายการวันนั้นนี่คู่เอกของรายการจะเป็นการพบกันระหว่างพลอยวิทยาเพชร40,000นะครับจะเจอกับยอดทองไทยสอสมหมายเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ซึ่งต้องบอกว่า เจอกันภาคที่ 2 รับรองครับสนุกอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ 17 กันยายนนะครับ เราถ่ายทอดสดทางช่อง 5 ด้วยนะครับ ก็ท่านที่มีเวลาก็มาชมกันนะครับ ที่หาดหน้าด่านนะครับอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ 17 กันยายนครับพลอยวิทยาเพชร40,000กับยอดทองไทยสอสมหมาย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ